ก่อนอื่นเลยเนี่ยโอ้โหมีการเปิดตัวกันแบบครึกโครมมากๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาหลากต่อหลายพรรคเลยนะครับอาจารย์พอจะมองเห็นภาพแล้วหรือยังฮะว่าแต่ละพรรคนั้นแคนดิเดตนายกจะเป็นใครและเพราะอะไรแต่ละพรรคถึงเลือกที่จะมาเปิดตัวใกล้เคียงกันมากๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ครับ ก็อย่างที่คุณอ๊อฟบอกเลยครับ9เดือน9เขามีโปรฮะโปรสสย้ายค่าย <laughs>
<laughs>
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แน่นอนเลยครับว่าแต่ละพรรคก็ทยอยกันเปิดตัวนะครับจะเป็นพรรคการเมืองเก่าพรรคการเมืองใหม่เพราะว่าสัญญาณเลือกตั้งเนี่ยมันใกล้เข้ามาทุกทีนะจะเลือกตั้งแบบครบวาระหรือว่าจะมีอุบัติเหตุการเมืองเกิดขึ้นก่อนอะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกพรรคก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับนะส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่มีพรรคไหนกล้าที่จะฟันธงกันอย่างชัดๆเลยนะว่าตกลงแล้วแคนดิเดตของตัวเองนั้นจะคือใครนะครับเพราะการเมืองไทยมันแปลกอย่างหนึ่งนะคุณอ๊อฟครับก็คือว่าคนที่จะมาเป็นผู้นำการเมืองเนี่ยหรือว่าคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยจะมาในโค้งสุดท้ายนะจะมาในช่วงสุดท้ายแล้วก็มาแบบเรียกว่าสายฟ้าแลบนะครับจะมาจากการเลือกตั้งหรือมาจากการแต่งตั้งก็ดีนะครับเราจะเห็นได้ว่า
เออ ครับ ครับ ครับ
ก็มีทั้งสองแบบนะครับที่จะมาในระยะเวลาเพียงไม่กี่วันเพราะว่าถ้าเปิดตัวกันก่อนเนี่ยโอกาสจะถูกโฟกัสนะครับหรือว่าจะมีเรื่องของทัวร์ลงก็ดีสปอตไลท์ฉายเข้าไปก็ดีเยอะแยะมากมายเลยสำหรับการเมืองไทยนะแล้วการเมืองไทยเนี่ยมันก็มี2ภาพที่ซ้อนกันก็คือภาพของการเมืองที่เป็นทางการกับภาพของการเมืองที่ไม่เป็นทางการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นได้ว่าในภาพการเมืองที่เป็นทางการเนี่ยไม่ค่อยมีใครที่จะกล้าเปิดตัวอะไรชัดเจนนะครับนะแต่ภาพที่ไม่เป็นทางการเนี่ยผมเชื่อว่าทุกพรรควางตัวกันไว้เรียบร้อยพอสมควรระดับหนึ่งแล้วนะจะมีการประเมินกันในโค้งสุดท้ายนะหรือว่าเช็คสัญญาณอะไรกันในโค้งสุดท้ายแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับครับเพราะฉะนั้นไล่เรียงไปทีละพรรคเลยดีกว่านะอาจารย์เริ่มจาก
ครับ ครับ
พรรคเพื่อไทยกันก่อนที่เป็นประเด็นหลักของเราในวันนี้เนื่องจากว่าการปรากฏตัวเป็นครั้งแรกในรอบ15
ครับ
ปีเลยก็ว่าได้นะของคุณหญิงพจมานเนี่ยที่ว่ากันว่าอดีตนี่แหละนายใหญ่ตัวจริงของไทยรักไทย
ครับ
คำถามที่หนึ่งนะฮะอาจารย์เซอร์ไพรส์กับการที่ครอบครัวชินวัตรไปพร้อมหน้าพร้อมตากันที่เชียงใหม่หรือไม่และเพราะอะไรนะฮะกับ2ก็คือการปรากฏตัวของคุณหญิงนั้นมีนัยยะอะไรบ้างในมุมของอาจารย์ครับ
ครับ ในประเด็นแรกก่อนต้องบอกว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับเพราะคาดหวังอยู่แล้วว่าการเปิดตัวที่ภาคเหนือโดยเฉพาะที่เชียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นฐานที่สำคัญของพรรคเพื่อไทยเป็นกล่องดวงใจพรรคเพื่อไทยเพราะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อไทยไปเหนือเนี่ยก็ต้องมาเหนือเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยต้องมีอะไรแน่นอนสักอย่างนะในการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยเห็นบทบาทของคุณหญิงพจมานสักเท่าไหร่นะแต่ต้องบอกว่าการไปที่ภาคเหนือคราวนี้ของคุณหญิงพจมานก็ยังสะท้อนถึงความเป็นตัวจริงเสียงจริงนะของคนที่มี บารมีตัวจริงในพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งก็สืบเนื่องมาจากอดีตแล้วล่ะนะครับพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนอะไรก็ตามแต่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเห็นได้ว่าครอบครัวชินวัตรก็ครบเลยนะครับเพราะตรงนี้คือฐานสำคัญของครอบครัวชินวัตรด้วยแล้วก็เป็นฐานสำคัญของพรรคเพื่อไทยด้วยนอกจากที่ภาคอีสานนะครับจะเป็นฐานสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจึงเห็นการไปเปิดตัวนะของคุณหญิงชินวัตรแล้วก็เรียกว่าครอบครัวชินวัตรนะครับไปกันครบเลยนะจะขาดคนเดียวอย่างที่คุณอ๊อฟบอกตอนต้นนะครับก็คือคุณทักษิณนะซึ่งจริงๆถ้าจะมาในผมว่าวิดีโอลิงก์มาได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าคุณทักษิณมาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะผิดกฎหมายพรรคการเมืองนะครับเดี๋ยวถูกยุบพรรคตั้งแต่ยังไม่เลือกตั้งนะหรือไปถูกยุบในระหว่างสนามเลือกตั้งในอันนี้ยุ่งเลยนะเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคุณทักษิณก็ถูกกันบทบาทตรงนี้ออกไปนะครับอันนั้นในสถานะแรกนะครับที่คุณหญิงพจมานมาเนี่ยนะครับก็คงจะชี้เห็นว่านี่คือตัวจริงเสียงจริงของทางพรรคเพื่อไทยนะครับก็มาสู่คำถามที่2นะครับที่คุณอ๊อฟบอกว่าการที่คุณหญิงพจมานมาเนี่ยมันมีนัยยะการเมืองอะไรนะนัยยะการเมืองแรกนะครับก็คือนี่คือการสะท้อนให้เห็นว่าถ้าปักหมุดหมายเนี่ยนะครับที่ภาคเหนือซึ่งเป็นกล่องดวงใจของพรรคเพื่อไทยแล้วคุณหญิงปรากฏตัวด้วยนะครับในฐานะของผู้มีบารมีตัวจริงของพรรคเนี่ยก็แสดงว่าพรรคเพื่อไทยประกาศชักธงรบแน่นอนในการเลือกตั้งครั้งนี้นะซึ่งต่างกับการเลือกตั้งเมื่อปี
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ อืม ครับ
2562 นะครับเราเห็นได้ว่าลักษณะการต่อสู้หรือยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยในคราวนั้นเนี่ยจะมีลักษณะของการประคับประคองไม่ให้เสียฐานที่มั่นเดิมเท่านั้นเองนะเราเห็นได้ว่ามีการหลบเลี่ยงในบางเขตเลือกตั้งให้กับไทยรักษาชาติด้วยนะส่งผู้แทนไม่ได้ครบทุกเขตในเวลานั้นนะครับแล้วก็ตัวจริงเสียงจริงของพรรคเนี่ยไม่ได้ลงพื้นที่กันอย่างแข็งขันเหมือนกับตอนที่เราเห็นณปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็เห็นได้ว่าแคนดิเดตนายกในครั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้มีชื่อของคนในตระกูลชินวัตรนะครับแต่ในขณะครั้งนี้เนี่ยมันมีโอกาสแล้วครับที่เราจะเห็นคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยนะแล้วยิ่งคุณหญิงพจมานลงไปในพื้นที่ด้วยนะอันนี้คือในฐานะที่1นะครับส่วนในฐานะที่ 2แน่นอนคุณหญิงพจมานก็ลงไปในฐานะของคุณแม่ของคุณอุ๊งอิ๊งนะซึ่งก็ต้องลงไปให้กำลังใจลูกสาวนะครับซึ่ง
อืม ครับ อืม ครับ โอ้ ครับ อืมอืม
ต้องบอกว่ามีแนวโน้มแหละครับที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นณวันนี้ผมเชื่อว่ายังอยู่ที่ 50-50 นะหลังจากนี้คงจะต้องมีการประเมินกันของพรรคนะครับประเมินกันของตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองแล้วก็ประเมินโดยคุณทักษิณและคุณหญิงพจมานด้วยนะว่าจะส่งลงตัวจริงหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสัญญาณที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ครับ
ครับ ครับ แหมอาจารย์บอกมานี่เหมือนรู้ว่าผมจะถามอะไรต่อเลยนะผมจะถามถึงเรื่องแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับอ่ะในเมื่ออาจารย์บอกมาแล้วว่ามีโอกาสที่จะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งถ้าผมถามต่อเพราะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่า50-50ไอ้50ที่เหลือเนี่ยถ้าไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมองไปในเพื่อไทยแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนอื่นเป็นใครอีกไหมฮะคุณหมอชลน่านหรือว่าจะเป็นใครในเพื่อไทยครับ
ครับ ผมว่าเพื่อไทยครั้งนี้คงไม่ส่งแคนดิเดตคนเดียวนะครับก็คงคล้ายๆกับการเลือกตั้งเมื่อครั้งที่แล้วนะจะมีแคนดิเดต
อืม
2-3 คนนะครับหนึ่งในนั้นก็แน่นอนแหละครับคงจะต้องมีหัวหน้าพรรคคือคุณหมอชลน่านด้วยนะครับแล้วก็จะมีบุคคลซึ่งอาจจะอยู่ในพรรคอีกสักคนหรือว่าอาจจะเป็นคนนอกพรรคอีกสักคนหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นไปได้ที่เราเห็นแคนดิเดตครบ3คนเลยถ้ากรณีที่มีชื่อคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ด้วยเป็น1ใน3ตรงนั้นนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทางเลือกทางการเมืองในพรรคนั้นเนี่ยอาจจะเหลือไม่เยอะมากแล้วนะครับอย่างในการเลือกตั้งเมื่อปี
ครับ ครับ อืม ครับ
2562เนี่ยในเวลานั้นเนี่ยเราเห็นว่าแคนดิเดต3คนนะครับก็คือคุณหญิงสุดารัตน์คุณชัชชาติคุณชัยเกษมนะวันนี้คุณหญิงสุดารัตน์ออกจากพรรคเพื่อไทยไปแล้วนะครับในขณะที่คุณชัชชาติก็ประกาศค่อนข้างชัดว่าคงจะอยู่สนามกทมเนี่ยก่อนเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องกทมเพราะว่าเพิ่งผ่านการเลือกตั้งมาไม่นานนักนะครับในขณะที่คุณชัยเกษมก็อาจจะ
อืม ครับ
ไม่ได้มีบทบาทนะครับในพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันนะสักเท่าไหร่นัก
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะเห็นแคนดิเดตก็คงต้องเป็นหัวหน้าพรรคท่านปัจจุบันนะครับคือคุณหมอชลน่านแล้วก็อาจจะมีบุคคลจะในพรรคนอกพรรคอีกสักคนนะและอีกที่หนึ่งไว้ตัดสินใจโค้งสุดท้ายเลยสำหรับอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรครับ
ครับครับอาจารย์ครับต่อเนื่องนิดนึงว่าการปรากฏตัวของคุณหญิงพจมานเนี่ยเพื่อไทยเขาจะไม่คิดหรอว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเอาจุดเนี้ยมาเป็นประเด็นในการโจมตีเรื่องของผีทักษิณระบอบทักษิณตระกูลชินวัตรยังครอบงำเพื่อไทยอยู่เห็นไหมเนี่ยเปิดตัวกันแบบโต้งๆไปแล้วฝั่งเพื่อไทยเขาจะไม่กลัวตรงนี้เหรอฮะ
ครับ ครับ คือถ้าเพื่อไทยตัดสินใจว่าจะส่งอุ๊งอิ๊งลงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันนี้มันเป็นคำถามที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะแล้วก็มันก็เป็นทั้งผลบวกผลลบต่อพรรคเพื่อไทยนะคือในแง่ของผลบวกนั้นเนี่ยก็อาจจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คนในพรรคเพื่อไทยนะครับว่ายังไงก็ตามนะฮะตระกูลชินวัตรก็ยังคงชักธงรบร่วมกับทางเพื่อไทยอยู่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะทำให้คนซึ่งอยากจะย้ายพรรคนะครับก็อาจจะเปลี่ยนใจนะครับหรือไม่ก็เหมือนที่คุณทักษิณเคยพูดไว้ก่อนนี้ครับว่าจะมี
ครับ อืม อืม
big surprise นะแล้ว big surprise นั้นออกมาเนี่ยใครที่ออกไปจากพรรคนี้ต้องยูเทิร์นกลับมาเนี่ยแต่แทบจะไม่ทันนะคุณทักษิณเคยพูดอย่างนี้ไว้นะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็สะท้อนได้เห็นแล้วครับว่าก็ต้องมีความมั่นใจระดับหนึ่งแล้วในการที่จะปล่อยชื่อคุณอุ๊งอิ๊งออกมานะครับแต่ในขณะเดียวกันแน่นอนมันเป็นผลลบด้วยนะเพราะว่าการปล่อยชื่อ
ครับ สัญญาณ
ครับ เพราะว่าการปล่อยชื่อคุณอุ๊งอิ๊งออกมาเนี่ยแน่นอนในมุมหนึ่งมันเป็นผลลบด้วยนะครับเพราะว่าการปล่อยชื่อคุณอุ๊งอิ๊งออกมานั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าภาพของพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณก็ยังจะสลัดกันไม่ออกนะการเมืองแบบชินวัตรแฟมิลี่ก็จะถูกหยิบยกขึ้นมานะครับเป็นคำถามสำคัญแล้วก็อาจจะเป็นจุดที่จะโจมตีทางการเมืองนะแล้วก็อาจจะโยงไปถึงเรื่องทางกฎหมายด้วยเช่นอาจจะนำไปสู่การยุบพรรคหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะมันก็เป็นความเสี่ยงนะซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกคุณออฟนะครับว่าสุดท้ายจะต้องมีการประเมินและชั่งน้ำหนักนะระหว่างผลได้ผลเสียนะว่าอะไรที่จะเป็นสิ่งที่เป็นผลบวกมากกว่าผลลบนะแล้วในสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยจึงจะมีการตัดสินกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะอยู่ในฐานะแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยไหม
อ่า อืม ครับครับอาจารย์ครับโจทย์ใหญ่ของเพื่อไทยที่เขาพูดมาโดยตลอดก็คือคำว่าแลนด์สไลด์นะฮะแล้วเขาตั้งเป้าว่า 250 ที่นั่งเนี่ยจะต้องคว้ามาให้ได้เพื่อที่จะปิดสวิตช์สวปิดอำนาจสวในการเลือกนายกอะไรต่างๆนานาเนี่ยในมุมอาจารย์คิดว่าเลือกตั้งคราวหน้าปี
ครับ ครับ
66 เนี่ยมีโอกาสที่เพื่อไทยจะได้ แลนด์สไลด์อย่างที่ตั้งเป้าไว้ไหมฮะอาจารย์
ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยนะครับอันนี้เป็นโจทย์ที่ยากเลยสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถึงเพื่อไทยจะแลนสไลด์ได้ตามเป้าหมายเลยนะครับมา250หรืออาจจะมากกว่านั้นเลยเนี่ยอย่างไรก็ดีก็ต้องอาศัยเสียงของสวอยู่ดีครับในการที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะเพราะว่า
ครับ
250นั้นเนี่ยนะยังต้องอาศัยเสียงสวอีกประมาณ100กว่าเสียงนะครับถึงจะเกินกว่ากึ่งหนึ่งนะของสมาชิกรัฐสภาคือสสบวกสวนะที่จะเป็นนายกได้เนี่ยพูดง่ายว่าต้อง376ขึ้นไปนะจาก750นะครับเพราะนั้นเนี่ยยังไงก็เป็นเรื่องที่ยากถ้าจะบอกว่าไม่อาศัยเสียงสวเลยนะครับอาจจะเป็นได้ทางหนึ่งก็คือว่าเพื่อไทยเองต้องได้มากกว่า376นะจากสส500คนซึ่งอันนั้นมัน
อืม ครับ อืม
แทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามตรงนี้คงเป็นยุทธศาสตร์ของพรรคมากกว่านะครับในการที่จะรณรงค์ทางการเมืองนะครับแต่ว่าในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยก็ต้องยอมรับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากนะวันนี้การที่จะแลนสไลด์ได้นั่นหมายว่าเพื่อไทยจะต้องมีฐานนะครับที่กระจายไปทั่วทุกภูมิภาคนะรอบๆประเทศนะแต่วันนี้ในภาคใต้เนี่ยเรายังไม่เห็นสัญญาณของเพื่อไทยเลยนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าลำพังเฉพาะในภาคเหนือเพื่อไทยก็คงมาอันดับหนึ่งล่ะนะในภาคอีสานก็คงจะมาอันดับหนึ่งแต่ว่าอย่าลืมว่าภูมิใจไทยเองก็กำลังเจาะฐานอีสานของพรรคเพื่อไทยนะนี่ก็คือสิ่งที่เพื่อไทยก็ต้องวิ่งปิดรอยรั่วที่ภาคอีสานด้วยนะฮะเดียวกันก็ต้องไปเปิดฐานใหม่ในภาคใต้ซึ่งมันไม่ใช่งานที่ง่ายเลยนะครับส่วนในภาคอื่นๆนะเช่นในกรุงเทพมหานครเช่นในภาคกลางภาคตะวันออกต่างๆอันนี้มันเป็นลักษณะที่แต่ละพรรคก็จะแชร์คะแนนเสียงกันอยู่แล้วนะเพราะนั้นตรงนี้ก็คงจะเป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายสำหรับการแลนสไลด์ครับ
อืม ครับ ครับ ครับครับอาจารย์ครับมีประโยคนึงที่นักข่าวถามคุณหมอชลน่านเนี่ยเรื่องของภูมิใจไทยแล้วหลายคนก็ตีความในสิ่งที่คุณหมอพูดว่าเหมือนกั๊กนะฮะเหมือนกั๊กว่าเอ๊ะเดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันนะว่าจุดยืนของเขาเป็นยังไงถ้าเขายังสนับสนุนเผด็จการก็คงจะร่วมงานกันไม่ได้พูดแบบนี้หลายคนมองว่าเอ๊ะเพื่อไทยมีโอกาสจับมือกับภูมิใจไทยในการเลือกตั้งคราวหน้าหรือเปล่าอาจารย์มองไงฮะ
ครับ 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 สำนวนคลาสสิกอันหนึ่งที่เรามักจะได้ยินคือการเมืองนั้นไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนะเพราะนั้นเนี่ยถึงจะมีเรื่องของการปะทะกันบ้างนะครับในสนามภาคอีสานนะครับอาจจะมีเรื่องของไล่หนูตีงูเห่ากันอะไรกันบ้างเนี่ยแต่ท้ายที่สุด
ครับ ครับ
การเมืองมันก็คือการเมืองนะฮะแล้วก็ในสนามของการต่อสู้แข่งขันนะครับก็ต่อสู้กันแต่ละพรรคครับแต่ว่าพออยู่ในสนามของการที่ต้องเจรจาพูดคุยต่อรองผลประโยชน์ทางการเมืองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะนั้นเนี่ยแน่นอนทุกพรรคเขาก็ต้องเปิดทางกันไว้นะในการที่จะ
อืม
ทำให้เกิดเรื่องของโอกาสในการที่จะร่วมรัฐบาลหรือทำงานร่วมกันได้นะแล้วก็อย่าลืมว่าจริงๆแล้วพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็แตกหน่อหลอกเกาไปจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละครับนะเพราะอดีตก็คือพรรคพลังประชาชนนะครับก่อนที่จะแยกตัวออกไปเป็นพรรคภูมิใจไทยนะครับในช่วงปี
อืม
2553 54 อะไรแถวนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่ายังไงก็เชื่อว่าโอกาสที่จะคุยกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ยังสามารถเป็นไปได้นะครับระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนะแล้วก็ถ้าในสมการตรงนี้มีเรื่องของบทบาทสว250ที่ยังคงอยู่นะไปจนถึงปี
อืม
2567 เนี่ยอันนี้ก็จะยิ่งทำให้ฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะมีโอกาสหรือมีเงื่อนไขที่มันลงตัวนะเขาเรียกว่าแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเนี่ยนะครับมันก็เป็นไปได้นะเพราะวันนี้เนี่ยถ้าเราดูในภาพใหญ่ๆนะครับจากการเสนอแก้รัฐธรรมนูญก็ดีนะครับหรือแม้ทั้งล่าสุดที่มีการโหวตเรื่องมาตรา
ครับ อืม
272 เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการต่อสู้ในเชิงอุดมการณ์นั้นยังคงอยู่
ครับ
นะแล้วก็ผ่านกระบวนการของการลงคะแนนเสียงในเรื่องรัฐธรรมนูญนะเราเห็นได้ว่าฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยยังไงก็ตามเขาก็อยากปิดสวิตช์สวนะเพียงแต่มันปิดไม่ได้นะวันนี้เพราะว่าสวนะเสียงไม่ถึง1ใน3ของสวคือ84คนที่จะต้องมีด้วยในวาระแรกเนี่ยนะจึงปิดสวิตช์สวไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเนี่ยนะครับเขาก็มาโหวตร่วมปิดสวิตช์สวก็มีนะฝ่ายค้านอันนี้เขาโหวตปิดสวิตช์สวอยู่แล้วซึ่งมันสะท้อนเห็นได้ว่าอันนี้อาจจะเป็นเงื่อนไขสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้บรรดาฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมีผลประโยชน์ทางการเมืองที่ตรงกันนั่นเองนะครับ
อืม ครับ ครับ อืมครับครับครับอ่ะทีนี้ก็มีอีกหนึ่งพรรคครับที่การประกาศเปิดตัวเนี่ยเหมือนจะพูดจากระทบกันไปกระแทบกันมาเนี่ยฮะก็คือฝั่งของไทยสร้างไทยโดยคุณหญิงสุดารัตน์นะฮะคือฝั่งของคุณหญิงก็พูดอารมณ์ประมาณว่าเนี่ยพรรคบางพรรคนี่นะคือสู้เพื่อประชาชนจริงหรือเปล่าดิฉันเนี่ยสู้กับรัฐประหารตั้งแต่วินาทีแรกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งคุณหมอชลน่านเองก็ออกมาพูดประมาณว่าเอ๊ะเราไม่มีนะพรรคพี่พรรคน้องเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงฮะระหว่างทางไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยกับเพื่อไทยของคุณอุ๊งอิ๊งเลยละกันถ้าพูดแบบนี้ดูเหมือนว่าเขามีรอยร้าวกันไหมครับแล้วเขาจะทำงานร่วมกันได้หรือเปล่าในอนาคต
ครับ ครับ อย่าลืมว่าพรรคไทยรักไทยนะครับมาสู่พลังประชาชนแล้วก็มาสู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีพัฒนาการที่ยาวนานอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็พัฒนาการตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นนะครับจากการหล่อหลอมทางอุดมการณ์แล้วก็เกิดพรรคการเมืองเกิดขึ้นนะพรรคไทยรักไทยในอดีตนั้นเนี่ยก็คล้ายๆกับพลังประชารัฐนะก็คือตั้งขึ้นโดยการรวมกลุ่มนะบรรดากลุ่มการเมืองหรือสสต่างๆนะแล้วต่อมาก็มีการควบรวมด้วยนะครับควบรวมกับพรรคความหวังใหม่นะแล้วก็ควบรวมกับบรรดาพรรคเล็กอีกจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อมาก็พัฒนามาสู่พรรคพลังประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยในปัจจุบันนะเพราะนั้นแน่นอนแหละครับว่าด้วยความที่เป็นองค์กรทางการเมืองขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ในแง่ความเป็นมาต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มต่างๆเนี่ยดังนั้นในแต่ละกลุ่มเขาก็อาจจะเห็นไม่ตรงกันนะมีทัศนคติ
ครับ ครับ
ค่านิยมความคิดความเชื่อทางการเมืองที่ต่างกันนะแล้วก็นำไปสู่เรื่องการปฏิบัติการทางการเมืองที่อาจจะต่างกันแล้วก็ทำให้เห็นเป็นความขัดแย้งกันเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะเราเห็นได้ว่าในสมัยที่คุณหญิงสุดารัตน์ยังอยู่ในพรรคเพื่อไทยนะครับก็มีการแตกตัวออกไปของกลุ่มแคร์นะซึ่งกลุ่มแคร์ก็ออกไปเคลื่อนไหวนะการเมืองในภาคประชาชนนะครับอีกจำนวนหนึ่งแต่ว่าพอหลังจากที่คุณหญิงสุดารัตน์ออกไปนะครับกลุ่มแคร์กลับมาสู่พรรคเพื่อไทยนะก่อนหน้านี้มีแนวคิดในการที่จะตั้งพรรคอีกหลายพรรคเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นพรรคเส้นทางใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้แนวสุดท้ายแนวคิดเหล่านี้ก็ล้มเลิกไปเพราะเมื่อทีมคุณหญิงสุดารัตน์ออกก็ปรากฏว่าบุคคลซึ่งอยู่ในกระแสข่าวว่าจะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ต่างๆก็กลับมาสู่พรรค
ครับ
เพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าด้วยความที่พอเป็นองค์กรทางการเมืองขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มย่อยทางการเมืองหรือที่เราเรียกว่า political faction เนี่ยอยู่ในนั้นนะแล้วกลุ่มย่อยแต่ละกลุ่มเขาก็มีโอกาสนะครับที่มันอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันหรือมีการปะทะกันได้คราวนี้ยิ่งพอออกไปจากพรรคด้วยเนี่ยนะครับแน่นอนการวิพากษ์วิจารณ์มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่เหมือนกันครับ
ครับ ครับครับครับอ่ะผมสลับไปที่สร้างอนาคตไทยของดร.สมคิดกันบ้างนะครับเพิ่งจะเปิดตัว
ครับ
แหมมีวลีเด็ดหลายวลีเลยที่หลายคนมองว่าไปกระทบกับ3ป.เหมือนว่าไม่เอา3ป.แล้วหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าสร้างอนาคตไทยจะอยู่บนสมการทางการเมืองคือ
ครับ
อยู่ตรงไหนของการเมืองไทยครับ
ไม่เอา3ปอนี้ต้องถามว่าปอไหนนะ <laughs> ถ้า
โอ้ยแปลว่า
ปอประวิตรนี่
เออ
ผมเชื่อว่าโอกาสที่ทางสร้างอนาคตไทยจะไม่เอานะสูงนะครับซึ่งตรงนี้กลับด้านกันนะ ครับคุณอ๊อฟกับทางเศรษฐกิจไทยนะครับซึ่งเศรษฐกิจไทยซึ่งนำทีมโดยคุณธรรมนัสนั้นอันนั้นก็ปอประวิตรนะเขาไม่เอาปอประยุทธ์นะ
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยในขณะที่สร้างอนาคตไทยเนี่ยเขาไม่เอาปอประวิตรแต่เขาจะเอาปอประยุทธ์หรือเปล่านะเพราะอย่าลืมว่าสร้างอนาคตไทยอดีตก็คือสี่กุมารนะครับซึ่งก็เป็น
โอ้ ครับ
กลุ่มสำคัญเลยนะครับในการที่จะก่อร่างสร้างตัวพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็สี่กุมารเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญนะครับในการที่จะเป็นมือไม้ทางเทคนิคนะครับให้กับพลเอกประยุทธ์นะตั้งแต่สมัยเป็นรัฐบาลคสช.นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือในช่วงรัฐบาลหลังการเลือกตั้งปี 62นะเพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์การเมืองภายในพรรคเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ทางสี่กุมารเนี่ยก็เดินออกจากพรรคนะครับแล้วก็ ท้ายที่สุดก็เกิดขึ้น ในเรื่องของพรรคการเมืองใหม่ก็คือสร้างอนาคตไทยนะดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันสะท้อนภาพเห็นนะครับว่าการเดินออกของสี่กุมารเนี่ยก็เพราะว่าพลเอกประวิตรมาทวงเก้าอี้นะทวงบัลลังก์ของหัวหน้าพรรคคืนนะครับในพรรคพลังประชารัฐนั่นเองเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยโอกาสที่จะไปร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐถ้ายังคงมีชื่อพลเอกประวิตรนะครับจะเป็นหัวหน้าพรรคก็ดีเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพลังประชารัฐก็ดีต้องบอกว่ายากนะซึ่งต่างกับเงื่อนไขของ
ครับ อืม
พรรคเศรษฐกิจไทยที่นำทีมโดยคุณธรรมนัสแม้ว่าจะออกมาเหมือนกันนะครับแต่เราเห็นว่าแม้กระทั่งล่าสุดวันนี้พลเอกประวิตรยังให้สัมภาษณ์เลยว่าจะไม่ส่งนะครับผู้สมัครในการที่จะไปชนกับเศรษฐกิจไทยในบางพื้นที่ด้วย
ครับ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สะท้อนภาพเห็นว่าความสัมพันธ์อันดียังคงมีอยู่นะและที่สำคัญตัวเลขมันสะท้อนเห็นชัดครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อสัก 2 เดือนที่แล้วนะครับเราเห็นได้เลยว่าพลเอกประวิตรนั้นเป็นบุคคลที่ได้เสียงมากที่สุดนะคือได้เสียงจากทั้งในพลังประชารัฐก็ได้เศรษฐกิจไทยก็ได้ในพรรคร่วมรัฐบาลก็ได้นะในพรรคจิ๋วพรรคเล็กก็ได้หรือแม้กระทั่งพรรคฝ่ายค้านเองได้เลยนะถ้าเป็นฝ่ายค้านที่เป็นงูเห่าแล้วก็สสฝากเลี้ยงเนี่ยก็ยังมาลงให้พลเอกประวิตรเพราะนี่คือตัวจริงนะครับของรัฐบาลชุดปัจจุบันนี่คือผู้มีบารมีตัวจริงนะดังนั้นตรงนี้ก็คือสะท้อนภาพเห็นว่าถ้าในเงื่อนไขแบบนี้โอกาสที่สร้างอนาคตไทยจะมารวมถ้าพลเอกประวิตรจะต้องเป็นแคนดิเดตนายกผมคิดว่ายากแต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังพอมีโอกาสครับนะส่วนพลเอกอนุพงศ์อาจจะเป็นปอที่เงียบที่สุดนะแล้วก็คงจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมืองสักเท่าไหร่นักครับ
อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับครับเดี๋ยว3ปอค่อยมาถามกันต่อว่าสุดท้ายแล้วจะเหลือสักกี่ปอนะฮะในการเลือกตั้งคราวหน้านะแต่ว่าขออนุญาตสลับไปที่ภูมิใจไทยหน่อยดีกว่านะครับท่าทีของคุณอนุทินในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องในอดีตนะครับหลายครั้งเลยนะครับแล้วก็บอกว่าที่ต้องร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นเพราะรีบให้คสช.จบลงสักทีจริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยพูดเลยนะว่าจะไม่เอาพลเอกประยุทธ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะท่าทีของคุณอนุทินในช่วงหลังเนี่ยอาจารย์วิเคราะห์ว่ายังไงบ้างครับ
ก็เป็นช่วงสุดท้ายที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งครับเพราะนั้นทุกพรรคการเมืองโดยเฉพาะฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็จะต้องมีความชัดเจนในการที่จะไปตอบคำถามกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าทิศทางการเมืองหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลในปัจจุบันนั้นเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าประสบปัญหาสำคัญประการหนึ่งเลยก็คือความชอบธรรมทางการเมืองนะแล้วความชอบธรรมทางการเมืองตรงนี้มันก็มีที่มาจากปัญหาในเรื่องของการขาดประสิทธิภาพในการบริหารนะปัญหาภาวะเศรษฐกิจนะครับที่พี่น้องประชาชนตั้งคำถามนะครับแม้จะบอกว่าเอาละมันมาจากภาวะเศรษฐกิจโลกมาจากเรื่องโควิดมาจากอะไรก็ตามแต่ว่าสุดท้ายเวลาคนก็ตั้งคำถามก็ตั้งคำถามกับรัฐบาลนะตั้งคำถามกับตัวผู้นำอย่างเช่นท่านนายกนะครับตั้งคำถามกับทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลอะไรแน่นอนมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยพอถึงช่วงการเลือกตั้งเนี่ยประเด็นคำถามเหล่านี้นะครับก็ต้องบอกว่าพรรคการเมืองต่างๆโดยเฉพาะฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็จะต้องแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ยจะขับเคลื่อนหรือเดินหน้าการเมืองไปในทิศทางไหนนะครับและที่สำคัญวันนี้เนี่ยยุทธศาสตร์ของภูมิใจไทยก็คือต้องการเจาะพื้นที่ในภาคอีสานนะครับของพรรคเพื่อไทยด้วยนะดังนั้นยิ่งต้องมีความชัดเจนเลยนะครับกับในกรณีการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะครับหรือว่าสนับสนุนอำนาจคสช.หลังจากนี้หรือไม่นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจึงเห็นได้ว่าท่าทีภูมิใจไทยหลังก็จะออกมาในลักษณะของการที่จะโหวตสวนนะครับอย่างเช่นในกรณีปิดสวิตช์สวอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืม อืม
นะฮะเราก็เห็นได้ว่าภูมิใจไทยก็เป็นหนึ่งในพรรคที่โหวตสวนในเรื่องปิดสวิตช์สวนะครับแม้ว่าจะปิดไม่สำเร็จอะไรก็ตามนะแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อเวทีของการเลือกตั้งดังขึ้นยังไงก็ตามนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเขาก็ต้องคิดถึงการตอบสนองต่อประชาชนมากกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยอำนาจคสช.ก็อาจจะเริ่มถดถอยนะครับถ้าไม่สามารถที่จะ
ครับ
ดำรงรักษาอำนาจนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำวินิจฉัย8ปีนายกเนี่ยนี่คือจุดชี้วัดที่สำคัญเลยนะว่าจะมีผลต่อทิศทางการเมืองหลังจากนี้ไปอย่างไรครับ
ครับครับครับอ่ะผมไปที่ก้าวไกลกันบ้างครับอาจารย์ครับก้าวไกลเนี่ยคุณพิธาเองก็ประกาศเหมือนกันว่าพร้อมแล้วก็ขอเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีการเปิดตัวผู้สมัครสสกทมแต่ว่าประกาศไม่ครบนะฮะยังเปิดตัวไม่ครบนะฮะ23 คนเท่านั้นเองคือมุมมองของอาจารย์มองก้าวไกลในครั้งนี้อย่างไรในวันที่ไม่ได้เป็นเหมือนอนาคตใหม่เมื่อครั้งที่แล้วไม่มีแกนนำคนสำคัญอย่างคุณธนาธรคุณช่อแล้วก็อาจารย์ปิยบุตรแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีอุบัติเหตุที่เอื้อเหมือนคราวไทยรักษาชาติคราวที่แล้วหรือเปล่าอาจารย์มองก้าวไกลครั้งนี้ยังไงฮะ
ครับ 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 ผมว่าปัญหาก้าวไกลไม่ได้ต่างจากสมัยอนาคตใหม่เลยนะครับนั่นก็คือปัญหาในเชิงบุคลากรทางการเมืองนะเราเห็นได้นะครับว่าในสมัยที่เป็นพรรคอนาคตใหม่เนี่ยในเวลานั้นนะครับต้องบอกว่าการสรรหาบุคคลที่จะมาลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนักสำหรับพรรคการเมืองตั้งใหม่นะดังนั้นเนี่ยก็มีทั้งบุคคลซึ่งอาจจะมีความเกาะเกี่ยวเหนียวแน่นในทางอุดมการณ์ก็มีนะบุคคลซึ่งอาจจะมาแสวงหาโอกาสในพรรคก็มีนะบุคคลซึ่งอาจจะไม่ได้รับโอกาสจากที่อื่นนะแต่มาได้รับโอกาสจากอนาคตใหม่ก็มีนะดังนั้นเราจึงเห็นปรากฏการณ์ที่มันเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นนะครับหลังการยุบพรรคอนาคตใหม่มีสสเพิ่งแตกรังเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วสสเพิ่งแตกรังเหล่านี้นะก็ไปอยู่กับพรรคซึ่งบางครั้งอาจจะอยู่ฐานทางอุดมการณ์คนละขั้วกับอนาคตใหม่เลยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็บางคนก็กลับมาวิจารณ์พรรคเก่าของตัวเองต่างๆด้วยซ้ำไปนะเพราะอันนี้ก็คือปัญหาที่วันนี้พรรคก้าวไกลนะหรือในอดีตคือพรรคอนาคตใหม่นั้นไม่ได้ประสบปัญหาต่างจากเดิมเลยนะวันนี้จะเห็นได้นะครับว่าในหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องตัวผู้สมัครนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของอดีตสสบางคนไม่ได้รับการส่ง
ครับ ครับ
นะจากพรรคให้ลงสมัครในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในหลายพื้นที่นะครับก็อาจจะประสบปัญหาเรื่องการหาบุคลากรทางการเมืองที่จะมาลงนะหรือแม้กระทั่งในแง่ของแกนนำพรรคนะครับวันนี้แกนนำซึ่งมีบทบาทโดดเด่นเนี่ยเหลืออยู่เพียงไม่กี่ท่านแล้วที่จะสามารถลดแล่นในการเมืองในระบบนะฮะเราใช้คำว่าการเมืองในระบบเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปสู่การเมืองนอกระบบในฐานะของคณะก้าวหน้าไปนะครับแต่ว่าในฐานะของการเมืองในระบบของพรรคก้าวไกลเนี่ย
ครับ
หลักๆก็มีคุณทิมพิธานะคุณวิโรจน์วันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเพราะว่าออกไปลงผู้ว่ากทมนะครับจะกลับมาอีกครั้งไม่ในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าก็ต้องจับตามองนะในขณะที่ คุณปิยบุตรนะครับหรือว่าคุณธนาธรคุณช่อต่างๆวันนี้ก็ขับเคลื่อนในส่วนการเมืองนอกสภาไปแล้วไงครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาเพราะว่าท้ายสุดถ้าอยู่ในสนามเลือกตั้ง 2-3 ท่านนี้มาช่วยหาเสียงเดี๋ยวโดนยุบพรรคเป็นครั้งที่2นะเพราะว่าไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคมาเกี่ยวข้องกับการบริหารพรรคนะเพราะตรงนี้คือข้อจำกัดนะครับของพรรคก้าวไกลในเชิงบุคลากรทางการเมืองซึ่งผมคิดว่าปัญหานี้คือปัญหาที่ก้าวไกลยังแก้ไม่ตกตั้งแต่สมัยเป็นอนาคตใหม่มาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ครับครับครับอ่ะ ของประชาธิปัตย์เนี่ยผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าประชาธิปัตย์ยังดูนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยมีอะไรนะฮะแต่ว่าผมอยากจะถามอาจารย์นะครับในช่วงท้ายนี้ก็คือว่า3 ป.ครับอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์เกริ่นมาแล้วนะฮะว่าเอ๊ะบางคนเขาเอาปอนั้นไม่เอาปอนี้เอาปอนี้ไม่เอาปอนั้นในมุมอาจารย์คิดว่าเลือกตั้งคราวหน้านี่จะครบไหมฮะ3 ป.หรือว่า ใครจะหายไป
<laughs> ผมว่าใครจะหายจะอยู่เนี่ยอันนี้จะไม่ใช่จุดหลักของ3ป.เลยนะเพราะจุดหลักจริงๆนั้นคือแกนกลางอำนาจว่า3ป.นั้นสามารถจะคุมยุทธศาสตร์การเมืองได้ไหมนะส่วนใครจะขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกใครจะสลับตำแหน่งอะไรยังไงมันไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่านั่นคือการสลับตัวผู้เล่นนะแต่ถ้าแกนกลางในเชิงยุทธศาสตร์ของรัฐบาลชุดหน้ายังคงเป็น3ป.นะแล้วก็ยังคงมี เรื่องของกลไกในการสนับสนุนอำนาจคสช.ต่อเช่นสว250นะหรือตัวรัฐธรรมนูญปี2560ต่างๆเหล่านี้เนี่ยยังดำรงคงอยู่อันนี้คือจุดที่จะชี้ให้เห็นนะครับว่าอำนาจของคสช.ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนั่นเองครับ
ท้ายที่สุดแล้วครับช่วงท้ายนี้อาจารย์มองเมื่อกี้อาจารย์ก็ยับมาแล้วนิดนึงนะฮะเรื่องของพลังประชารัฐความเป็นพรรคใหญ่ในช่วงที่ผ่านมากับตอนนี้หลายคนมองว่ากลายเป็นพรรคขนาดกลางแล้วหรือเปล่ารวมไปถึงเศรษฐกิจไทยสุดท้ายจะกลับมาอยู่ด้วยกันไหมฮะในมุมอาจารย์
ครับ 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 ผมคิดว่าพลังประชารัฐกับเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีโอกาสนะครับถ้าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยังเป็นพลเอกประวิตรอยู่นะครับมีโอกาสที่อาจจะจับมือกันได้นะครับส่วนการรวมพรรคนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นอะไรนะและโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยแกนนำพรรคเศรษฐกิจไทยคือคุณธรรมนัสนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องกลับมานั่งในตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับเพราะว่าด้วยดีกรีที่วันนี้คุณธรรมนัสเองก็ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคแล้วนะแล้วก็การออกไปเป็นเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันจะมีความคล่องตัวในการดำเนินการทางการเมืองการตัดสินใจต่างๆที่มากกว่าการอยู่ในพลังประชารัฐนะซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มก๊วนมากมายทางการเมืองนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันพลังประชารัฐวันนี้เนี่ยก็อาจจะถูกวางตำแหน่งแห่งที่ทางการเมืองเนี่ยให้เป็นพรรคที่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นพรรคใหญ่แล้วนะครับแต่เป็นพรรคขนาดกลางที่ไปโกยเก็บคะแนนในส่วนของแบ่งเขตเลือกตั้งไปเศรษฐกิจไทยก็ไปโกยเก็บคะแนนในส่วนบัญชีรายชื่อไปนะเพราะว่าเป็นพรรคขนาดเล็กนะครับก็อาจจะไม่ได้มีฐานในพื้นที่ที่มากนักแล้วตรงนี้ก็คือการแบ่งงานกันทำนะแยกกันเดินแล้วก็รวมมันตีระหว่างสองพรรคนี้ครับ
ครับผมครับวันนี้สอบถามอาจารย์เท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเรียนเชิญอาจารย์มาพูดคุยเพิ่มเติมนะครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ